สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะการรีวิวสินค้าจากเว็บ ok two home dot com เว็บช้อปปิ้งออนไลน์ของเรานะครับ วันนี้ผมมาในโหมดของกล้องทุกคนนะ ช่วงนี้นี่แบบว่า โอ้โหโควิด สิบเก้า ยิ่งแบบว่าสุดๆนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะฮะ ผมเลยโอ้โห ใครกำลังหากล้องนะครับเว็บแคมเพื่อใช้ทำงาน หรือว่าอยากจะใช้ stream ก็ได้ live stream ก็ได้ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ เรามาดูกันว่าคือตัวไหนเจ้าตัวนี้คือ Fantech นะครับ ชื่อของเขาคือ luminous นะครับรหัส C สามสิบ นะครับ เจ้า C สามสิบ ตัวนี้มีอะไรเจ๋งเรามาดูกัน เริ่มจากตัวกล่องนะครับ ตัวอของกล้องตัวนี้เนี่ยลักษณะการใช้งานของมันเป็นกล้อง ทู เค นะครับ ถือว่าชัดพอสมควรเลยและจุดเด่นเขาบอกตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สี่ ล้านพิกเซลนะครับในการใช้งานแล้วก็ตัวกล้องเป็น ultra wide นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหก องศา นี่คือจุดเด่นของเขาทั้ง สาม ข้อเลยที่ผมระบุและขาดไม่ได้คือตัวนี้รับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะ ด้านหลังการใช้งานตัวนี้จะบอกสเปคในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ frame rate เขาระบุอยู่ที่ ยี่สิบห้า frame rate นะครับ เอฟ พี เอส นะครับ ก็เท่าๆกับหนังนะ เหมือนหนังที่เราดูในฮอลลีวูดอันนั้นประมาณ ยี่สิบสี่ frame rate นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็จะมีส่วนของการ built in ตัวนี้สามารถ built in ส่วนของไมโครโฟนได้ จริงๆ เขามีส่วนของข้างตัวนี้บอกด้วยนะครับ ส่วนของข้างๆตัวนี้นะครับ จะมีบอกส่วนของฟีเจอร์ตัวนี้ในการใช้งานไม่ว่าจะเป็น live stream นะครับ หรือว่าในส่วนของ Ultra นะครับ ตัวนี้ตัวกล้องเนี่ย Ultra Wide เลยเขาบอกเลย หนึ่งร้อยหก องศานะครับ แล้วก็มี built in microphone ได้นะครับ compatible ตัวนี้ with Mac แล้วก็ พี ซี แล้วก็ส่วนของด้านล่างนะครับ จะมีการใช้งานที่เขารองรับไม่ว่าจะเป็น โอ บี เอส Discord Skype หรือว่า Zoom แล้วก็ interface ตัวนี้เป็นรูปแบบการใช้งานแบบใช้ ยู เอส บี ในการเสียบและใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปผมว่าเราไปชมด้านในก่อนว่ามันจะเป็นยังไง ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ ความชัดคือมันไม่เห็นภาพใช่ไหมรีวิวกล้องแต่ไม่มีภาพให้เห็นมันก็ยังไงอยู่ แต่อธิบายสเปคให้ฟังว่าเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้ ฉะนั้นไปชมกันเลยครับ เรามาอยู่ในส่วนของด้านในแล้วสำหรับเจ้า C สามสิบ ตัวนี้สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างคู่มือการใช้งานและใบยินดีต้อนรับบวกกับ accessory เล็กๆน้อยๆนั่นก็คือตัวนี้เอาไว้ปิดกล้องนั่นเองนะครับ เอามาเสียบใส่ตัวนี้แล้วก็มันจะสามารถเอามาปิดกล้องได้นะเนี่ยนะครับการใช้งานจริงไม่ได้ยากเลยเนี่ยปิดกล้องประมาณนี้นะครับนี่คือการใช้งานของเขานะครับแล้วก็เอาใส่ไว้อย่างนี้เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าใส่ไว้นะฮะแล้วก็ตัวนี้มีใบสำหรับการใช้งานก็จะเป็นส่วนของคู่มือการใช้งานก็บอกสเปคด้านในนะครับแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆว่ามันใช้งานยังไงได้บ้างวิธีการใช้งานทำยังไงนะครับเรามาดูตัวกล้องดีกว่าตัวกล้องตัวนี้เป็น ทู เค นะครับ สอง เค การใช้งานพับตัวนี้ลงนะครับ สามารถปรับได้เพราะว่าเป็น accessory ที่เขามีมาให้ทำไมมีมาให้ก็เพราะว่ากรณีแบบว่าเราอยากจะปิดการใช้งานฉุกเฉินเราสามารถงับมันลงมาได้หรือว่ากลัวแบบโดนแอบส่องอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้แฮกเกอร์มันเยอะนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงเดี๋ยวเขามาแฮกกล้องนะครับทำอะไรไม่ดีอยู่หน้าคอมอะไรอย่างเงี้ยต้องระมัดระวังนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับเขาเลยมีมาให้นะฮะแล้วก็จะเป็นการใช้งานแบบว่า ยู เอส บี อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า interface ในการเสียบของเขาตัวนี้เสียบเข้าแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วก็ตัวนี้ built-in microphone ด้วยไมโครโฟนรับส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวเลนส์กล้องเนี่ยเป็นเลนส์วายชัดเจนหนึ่งร้อยหกองศาเขาบอกชัดเจนมากๆนะครับแล้วก็ในการปรับนะครับตัวนี้สามารถหมุนเลยรอบทิศทางนะครับตัวฐานที่เขามีมาให้และสามารถใส่ในส่วนของขาตั้งได้อีกด้วยด้านล่างตัวนี้นะครับถ้าเป็นขาต้องตั้งกล้องปกติที่เขาทำมามาตรฐานนะครับก็สามารถใส่ได้เลยนะฮะตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถปรับได้ด้วยเนี่ยปรับประมาณนี้นะครับปรับขึ้นปรับลงเนี่ยนะครับปรับได้แล้วก็นี่อยากจะปรับประมาณไหนเพราะว่าตัวนี้เขาบอกเลยสามารถปรับได้สามร้อยหกสิบองศาซึ่งมันก็จริงนะครับเพราะว่าหมุนได้เลยรอบทิศทางนะครับจะเอาประมาณไหนเนี่ยถอดออกได้ด้วยนะครับแล้วงัดกลับที่เดิมแบบนี้ก็ได้นะครับลองดูลักษณะเนี่ยการใช้งานว่ามันตอบโจทย์หรือเปล่าเนี่ยนะครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับมันดีตรงที่มันสามารถเอาไปวางกับโน้ตบุ๊กแล้วก็สามารถใช้บันทึกได้เลยผมอยากให้ทุกคนได้เห็นภาพแล้วว่าภาพมันเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับไปชมชัดๆดีกว่านะฮะเรามาอยู่ในส่วนของการ test กล้องกันแล้วนะครับอันนี้คือกล้องหลักผมอยู่นะฮะผมไม่เห็นนะครับว่าการใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับเรามาดูส่วนของกล้องนี้บ้างที่ใช้งานจริงๆว่าเป็นยังไงอ่ะตัดมาให้ทุกคนได้ดูกันนี่นะครับนี่คือหน้าตาของเขานะครับผมให้ดูนะฮะ C สามสิบ เจ้าตัวนี้คือหน้าตามันเป็นอย่างนี้แหละนะครับพอถ่ายกล้องตัวนี้แล้วเห็นไหมฮะเราสามารถใช้งานได้ไม่ว่าจะเป็น live stream หรือว่าอะไรก็ตามที่ใช้กล้องตัวนี้มันตอบโจทย์จริงๆนะครับแล้วมันสามารถพับปิดได้ด้วยนะครับไอตัวที่มันปิดได้เนี่ยมันปิดจริงๆมันมืดไปเลยเนี่ยมันมืดไปเลยนะครับทุกคนเนี่ยนะครับพออยากจะเจออีกทีเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บอ่ามันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับสบายๆแล้วสามารถเอาไปเกรดสีได้ไหมอ่ะผมจะให้ดูนะครับว่าลักษณะเมื่อเกรดสีแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมทำให้มันสวยขึ้นมามากกว่านี้ให้มันไม่จืดอย่างเงี้ยมันทำได้ไหมอ่ะลองดูนะฮะ เนี่ยนะครับนี่คือแบบเกรดสีแล้วแบบว่าเอ้ยมันก็ค่อนข้างที่จะ work พอสมควรเลยนะครับแล้วถ้าแบบไม่เกรดสีล่ะเป็นยังไงเนี่ยนะฮะผมให้ดูแล้วถ้าเกรดนี่นะครับแล้วถ้าไม่เกรดนี่นะฮะแล้วถ้าเกรดนี่นะครับนี่เหนื่อยตัวเองนะเนี่ยต้องเอาไปตัดต่ออีกนะครับผมมันก็จะลักษณะประมาณนี้แหละนะครับพอใช้งานก็จะประมาณนี้แล้วถ้าเกิดอยากจะใช้งานส่วนของ built-in microphone ล่ะผมจะให้ฟังเสียงไมโครโฟนจากเจ้าตัวนี้เลยนะมาฟังกันดูนะฮะ นี่คือเสียงจากไมโครโฟนตัวนี้จากกล้องตัวนี้อ่ะผมขอให้ดู เห็นไหมฮะ จากกล้องตัวนี้เลยแบบชัดๆนะครับเสียงเป็นยังไงตอบโจทย์ไหมใช้งานได้จริงไหมแล้วดีจริงไหมทุกคนตัดสินใจกันได้แบบเต็มที่เลยนะครับ ลองตัดสินใจกันดู ผมให้ทุกคนตัดสินใจกันเลยเต็มที่นะฮะ แต่ถ้ารู้สึกว่าตอบโจทย์เนี่ยเจ้า ทู เค ตัวนี้นะครับ Fantech C สามสิบ ที่เป็นกล้องแบบ ทู เค ตัวนี้โดนใจจริงๆ ลองจัดเลย ผมว่าน่าจะตอบโจทย์พอสมควรนะฮะ เป็นยังไงล่ะครับทุกคนฮะสำหรับเจ้า C สามสิบ ตัวนี้ Fantech สุดหล่อเนี่ยนะครับ สั่งซื้อกันได้ถ้าเกิดมันตอบโจทย์ความรู้สึกตัวเองจริงๆอ่ะสั่งซื้อเลยนะครับ สั่งซื้อมาเยอะๆนะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมกด subscribe ด้วยตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ